สำหรับน้องๆม.ปลายที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษคอร์สสดกับพี่ลูกกอล์ฟที่ ANGKRIZ ดูรายละเอียดได้ที่ www.angkriz.com ส่วนเด็กๆทั่วประเทศที่ไม่สามารถมาเรียนที่สถาบันได้ไม่ต้องเสียใจ น้องๆสามารถเรียนออนไลน์กับพี่ลูกกอล์ฟและพี่พอลเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอน ด้วยหลักสูตร The Front Row Project คอร์สเรียนออนไลน์ที่จะเพิ่มความรู้ความกล้า ให้น้องๆก้าวมาสู่แถวหน้าทางภาษาอังกฤษ สนุกสะดวกสาระแน่น เรียนที่ไหนก็ได้ เข้าไปเลือกคอร์สที่เหมาะสมกับตัวเองได้ที่ www.angkriz.com
โอเค สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆ ทั่วประเทศนะคะ กลับมาเข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เล็กๆ น้อยๆ กับภาษาอังกฤษไม่กี่นาทีต่อวันที่จะทำให้เด็กทั้งชาติ ฉลาดขึ้นค่ะ เอาจริงปะการบิวด้วยตัวเองมันเป็นเรื่องยากมากเลยเด็กๆ คือต้อง inner คือแบบระเบิดมาด้วยเถิมอะไรเงี้ยอ่ะกลับมาเจอกันอีกครั้ง พี่ว่าเด็กๆ คนไหนก็ตามที่ตามรายการของเรามาก็คงจะเห็นว่า ถ้าเราใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าจริงๆนะ ยังไงก็ตาม เวลาไม่กี่นาทีเนี่ยนะมันทำให้เราเก่งขึ้นได้จริง ๆ นะคะ หวังว่ารายการของเราจะมีคนดูเนาะหวังว่าจะเกิดประโยชน์เนาะถ้ามีประโยชน์ก็บอกกันมาได้เนอะเนอะเนอะโอเคค่ะ วันนี้ก็มีหนึ่งคำศัพท์เจ้าปัญหามาฝากกันเชื่อว่าเด็กๆต้องเรียนคำนี้มาแล้วแน่นอน หลายครั้งหลายคราเนี่ยงงจริง ๆ ว่าแบบ เอ้ย จะต้องแบบใช้แบบ boring หรือแบบต้องใช้ bored หรือพี่คะมันอ่านว่าอะไรคะทำไมมันไม่อ่านว่า bored คะมันเขียนว่า bored ชัดๆเลยค่ะเฮ้ยงงงงงงงวันนี้ค่ะมันจะมาไขข้อข้องใจให้หมดเลยว่าไอ้พวกการพูดว่าแบบเฮ้ยเบื่อรู้สึกเบื่อคุณน่าเบื่อคุณทำให้ฉันเบื่อมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ท่านนักเรียนของเราพร้อมแล้ว เชิญพบกับคุณทับทิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
I'm good.
เนาะโอเคไหม
โอเคค่ะ
เนาะยิ้มแย้มสวยงามเนาะนี่มีคนมาทักมาด้วยนะว่าเด็กคนนี้แต่งตัวผิดระเบียบ
เหรอคะทับทิมเหรอคะ
หนึ่งแต่งหน้าจัดมากเนาะ <laughs> สอง
<laughs> อุ้ย วันนี้ยังอนุโลมไม่ใส่ขนตาปลอมนะคะ
โอเคแต่สองคืออะไรรู้ไหมมีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่มีเข็มขัดโรงเรียนอะไรนะเราน่ะ
ค่ะ โรงเรียนเวียโซค่ะ
คือเอาจริงนักเรียนเป็นอย่างนี้แล้วดูอาจารย์คืออย่าแคร์เข้าใจไหมคือพี่ว่าเห็นเสื้อผ้าหลุดลุ่ยก็ให้มองที่เนื้อหาสำคัญนะคะ
นี่เอาเป็นว่าเรามารยาทดีเป็นพอ
อย่า ถูกอย่าตัดสินกันที่ภายนอก
น
อย่า
ี่
โอเคค่ะ วันนี้มีคำศัพท์มาฝากกันซึ่งทับทิมเคยเจอไหมว่าคำว่า
ค่ะ
boring เคยเจอไหม
boring เคยเจอค่ะ
รู้ไหมแปลว่าอะไร boring
น่าเบื่อ
แล้วก็เคยเจออีกตัวหนึ่งไหม bored นะ
bored
มีคนไม่มีเด็กอ่านไม่ได้เยอะมากเลย มีเด็กถามว่าแบบพี่ลูกกอล์ฟมันต้องอ่านว่า
ค่ะ
bored หรือเปล่า
<laughs> bored
bored หรือเปล่าเฉลย
ค่ะ
มันอ่านว่า bored
bored
เป็นคำพ้องเสียงเหมือนคำว่า
bored
board เลย board คำว่า board เหมือนแบบว่ากระดานก็อ่านว่า board คำว่ารู้สึกเบื่อก็อ่านว่า
bored กระดาน
bored อ้าวมันต่างกันไงก็มันเป็นคำพ้อง
bored
เสียงก็ต้องอ่านเหมือนกันว่า bored
โอ้เพิ่งรู้นะคะว่าอ่านว่า
เคยรู้ไหม
bored
อ่านว่า bored เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีอาจารย์ให้พี่อ่านนะ พี่ชอบมากเป็นอาจารย์ที่แบบพลังเยอะมากให้พี่อ่านบอกว่าอะไร
นี่
นักเรียนทุกคนลองทำตามนะคะ ไม่พูดว่า
ค่ะ
bore นะคะ ให้พูดตามครูว่า bored
bored
<laughs> อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะ bored ไขข้อข้องใจนิดนึงว่า 2คำนี้ต่างกันยังไง เบื้องต้นเป็น
ค่ะ
adjective ทั้งคู่ขยายคำนามทั้งคู่
อืม
แต่ใครที่งงว่า adjective คืออะไร หนูงง หนูรับไม่ได้ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ I'm boring แปลว่าฉันน่าเบื่อ
ฉันน่าเบื่อ
I'm bored แปลว่าฉันรู้สึกเบื่อ
อืม
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ I'm boring ฉันน่าเบื่อ I'm bored ฉันรู้สึกเบื่อ ใช้ผิดเยอะนะพี่เจอเพื่อนเวลาอยู่เมืองนอกชอบพูดว่า
ใช้ผิดเยอะ
I'm boring you know like <laughs> คือ inner คืออยากจะบอกว่าเบื่อ แต่ดันสิ่งที่พูดไปคือฉัน
เบื่อมาก ฉันน่าเบื่อ
เข้าใจป้าเหมือนแบบ hey, I'm boring you know แล้วมึงจะให้ฝรั่งตอบยังไงเขาก็คงตอบว่า
อื ม
yes you are boring yes <laughs> ดังนั้นให้เด็กรู้ว่าถ้าอยากจะบอกว่าฉันเบื่อเนี่ยหรือฉันรู้สึกเบื่อเนี่ยให้พูดว่า
โอ้ ค่ะ
I am bored
I am bored
โอเค I am boring จะแปลว่า
ฉันน่าเบื่อ
ถ้าเด็กๆอยู่ดีพูดว่า this show is boring แปลว่าอะไร
โอ้โหปิดเลยอ่ะ
<laughs> สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเพื่อเด็กๆ มันล้มสลายเลยนะคะ
เพื่ออะไร
แล้วเคยไหมมีเด็กๆไปเจอนี้ด้วยนะ I feel bored
เออเติม feel เข้ามา
การที่บอกว่า I feel bored มีความหมายเหมือนกับ I am bored เลย
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลย you can say I'm bored หรือ I feel bored
อ๋อ
โอเคและเคยไปเจออันนี้ไหมมีอันนี้นะ you bore me เด็กๆบางคน
<laughs>
เนี่ยไปเราแบบนะ you bore me แล้วก็แบบเราก็
You bore me
เสีย self อะเสีย self ด้วยตัวเองเพราะแบบรู้สึกว่ามันผิดแน่ๆ เอางี้เอางี้มาอ่านออกเสียงให้ถูกก่อน bore ในภาษาอังกฤษอ่านว่า bore
bore
มี r นิดเดียว bore
bore
ถ้าอ่านว่า bore นั้นยังไม่ครบ
บอนี่อีสานเลยค่ะ
เออบอมีบออย่างเงี้ยมามีบอเออแต่ในภาษาอังกฤษอ่านว่า
บอ ยังบอ
bore โอเค
bore
พี่ลูกก๊อฟมีเทคนิคง่ายๆ ดังนี้เนาะเป็นการสรุป grammar ขั้นเทพ
ค่ะ
คำว่า bore แปลว่าทำให้เบื่อ
อืม
ถ้าใช้กับกรรมแปลว่าทำให้ เช่น you bore me แปลว่าคุณทำให้ฉันเบื่อแต่เด็กไทยชอบเข้าใจผิดว่า
ค่ะ เบื่อ
you bore me แปลว่าคุณเบื่อฉัน
อ๋อ
เข้าใจยังแต่กลับกันเลยนะ you bore me ดันแปลว่าคุณทำให้ฉันเบื่อยังมีอีกหลายคำแต่นี่เป็นตัวอย่างแรกใช้กับกรรมแปลว่าทำให้
เบื่อ
อันที่สองเติม
อืม
ing เป็น adjective แปลว่าน่าเบื่อ I am boring ฉันน่าเบื่อฮะอันสุดท้ายเติม
น่าเบื่อ
ed แปลว่ารู้สึก I am bored ฉันรู้สึกเบื่อนั่นเอง get มาง่ายมา
เก็ตมากค่ะ
นี่ดีมากที่เป็นเธอวันนี้ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ฮะ
รู้ใช่ไหมว่าถ้าเป็น K นี่คือเทปนี้ไม่รอดเทปนี้ไม่รอด
K bore me
ต้องเป็น K bores me เติม s ด้วย
K bores me
เออแปลว่า K ทำให้ฉันเบื่อ
K is boring
K น่าเบื่อ
I'm bored of K
เพราะเรารู้สึกเบื่อ K ถูกหมดเลย
สนุกจังเลยสุดยอด
เฮ้ยกลัวมากเดี๋ยวเทปหน้ามาเคแบบเคพกอาวุธมาแทงที่ตายกลางรายการเมื่อกี้ทับทิมพูดประโยคนึงดีมากเลยว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันเบื่ออะไรก็ตามนะประโยคเต็มๆคือ
อืม
I'm bored of แล้วใส่สิ่งที่เราเบื่อไป
อื ม
I'm bored of you อันนี้แปลว่าฉันรู้สึกเบื่อนั่นเองให้จำทั้งประโยคไปเลยลองทวนพร้อมกันนะ
เบื่อ
I'm bored of แล้วใส่สิ่งที่เราเบื่อลงไป I'm bored of you. I'm bored of this show. โอเค I'm not bored of you ฉันไม่เบื่อคุณก็ได้นั่นเองนะคะ
อืม นี่ ง่ายมากค่ะ
วันนี้รู้แล้วนะคะเด็กๆว่าถ้าเราไปเผลอพูดว่า I bore you
โอ้แปลว่าฉันทำ
นั่นแปลว่าเราทำให้เขาเบื่อนะ
เบื่อ
ไม่ได้แปลว่าฉันเบื่อคุณ โอเค
ค่ะ
ก็พี่ว่าฝึกทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็การฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ grammar ของเรามันดีขึ้นเองนะคะทำไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเครียด
เป๊ะ
โอเคไหม
ค่ะ
วันนี้ABITENG จะต้องลาไปแล้วแต่ทับทิมมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
ง่ายขนาดนี้ทับทิมยังเข้าใจก็เชื่อว่าน้องๆต้องเข้าใจแน่นอน
Yeah กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้
สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย รับประทานก่อนนอนวันละ 2 เม็ด Brain Booster ก็จะไปช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย และจัดการกับระบบต่างๆในสมอง วิตามิน B5 มีความจำเป็นต่อการทำงานของสมอง ช่วยในการนอนหลับให้ดีขึ้นบรรเทาอาการข้ออักเสบ และควบคุมสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย ตื่นขึ้นมาอย่างสมองโล่งสดใส เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei-brainbooster.com Facebook Fanpage Brain Booster Line ei-brainbooster InstaGram ei_brainbooster และที่เบอร์ 061-460-1734 มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ Brain Booster